สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang The Reader ค่ะ วันนี้กวางมาทำดวงความรักให้ดูนะคะ จะเป็นลายธาตุค่ะ ธาตุดินค่ะ ธาตุดินมีอะไรบ้างนะคะ มีมังกรพฤษภแล้วก็กันนะคะ กวางเปิดไพ่ไว้ให้หมดแล้วนะคะ มีทั้งหมด สาม สถานะด้วยกัน สถานะโสดนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ค่ะ แต่ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณอยู่ในสถานะไหน สามารถดูได้ทั้ง สาม สถานะเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดสถานการณ์ไหนเข้ากับตัวเองมาก ก็ยึดสถานะนั้นไปจนตลอดคลิปได้เลยค่ะ โอเค วันนี้เรามาเริ่มที่สถานะคนโสดก่อนนะคะ คนโสดตอนนี้เหมือนกับว่ามีหลายเคสด้วยกันเนาะ เคสที่กวางเห็นก่อนแวบแรกเลยกวางรู้สึกว่า อืม คนคนนี้คนโสดอะชาวธาตุดินอะยังไม่ลืมคนเก่าเลยค่ะ ยังรู้สึกว่ายังสอดยังคอยสอดส่องมองตามมองหาคนเก่าอยู่ว่าเขาเป็นอย่างไร เขาทำอะไร เขาอยู่ที่ไหน อยู่กับใคร คือสืบขนาดนี้เลยเนาะ เออ ตรงนี้มี Page of Swords ขึ้นมานะคะ มาบ่งบอกว่าคุณกำลังส่องเขาอยู่นะคะ แล้วสิ่งทำไมกวางถึงบอกว่า เออ ทำไมถึงยังคิดถึงของเก่า เออ ของเก่าๆ วันเก่าๆ สิ่งเก่าๆ ก็เพราะว่าไพ่ห้าถ้วยขึ้นมาค่ะ ไพ่ห้าถ้วยเนี่ยมาบ่งบอกกันว่า คุณยังไม่ได้ปล่อยวางสิ่งที่ในอดีตที่มันผ่านมาแล้วเลยนะคะ ยังคงแบบ นั่งจมกับความทุกข์อยู่ ยังมองความทุกข์อยู่อะไรประมาณนั้น ประมาณนั้นนะคะ อืม แล้วก็ยังมีอีกบางกรณีนะคะ บางส่วนบางคนนะคะ อันนี้คือเป็นดวงโดยรวมเนอะ กวางก็เลยพูดรวมๆให้ฟังนะคะ มีบางกรณีก็คือตัดแล้วล่ะ ตัดแล้วแต่แค่อยากรู้เฉยๆ เท่านั้นเองว่าเขาทำอะไรเมื่อไหร่ยังไง แค่นั้น แต่ก็คือไม่ได้สนใจอะไรมากมาย คือจริงๆอ่ะอยากจะ move on ไปละ คืออยากเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนละ แล้วบางทีก็คือมีคนเข้ามาแล้วด้วยนะ เออ กวางคิดว่าคนโสดชาวธาตุดินเนี่ย มีคนเข้ามาหาคนโสดชาวธาตุดินแล้วด้วยนะ แต่ว่าระวังไว้นิดนึงแล้วกันนะคะว่า เช็คให้ดีก่อนว่าเขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่ามีครอบครัวแล้วหรือเปล่านะคะ ไพ่สี่ถ้วย เอ้ย ไพ่สี่ไม้มันมาเตือนเนาะว่าคนคนนี้ อาจจะมีครอบครัวแล้วหรือเปล่า เออ ลองเช็คดูก่อนนะคะ คือยังไงอยากการคบกันเนี่ย เริ่มเริ่มแรกเนี่ย กวางอยากให้ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ไม่แบบปุ๊บปับนู่นนี่นั่นเลย ไม่ได้ เราต้องแบบอย่างน้อยเราต้องรู้ก่อน ชื่อแท้อะไร ครอบครัวเขาเป็นยังไง ทำงานอะไร ที่ไหนอะไรยังไง คืออย่างน้อยเราต้องมีข้อมูลบ้าง ถ้าเราไม่มีข้อมูลเลยเนี่ย พอเวลาเขาคบกันไปเนี่ย มันอาจจะเกิดปัญหาได้บางทีเนาะ ว่าเฮ้ยเขาปิดบังข้อมูลเราหรือเปล่านะ อะไรประมาณนี้ แล้วตอนนี้เขาเข้ามาเนี่ยบางทีกวางกลัวว่าเขาจะเข้ามาแบบเล่นๆเนอะอารมณ์แบบเล่นๆแบบไม่ค่อยจริงจังอะไรคือแบบว่าประเดี๋ยวประดาว เอออารมณ์มันเออได้ Page of Cups ขึ้นมา อารมณ์ puppy love อะคือมันมีมันมีความรัก ช่วงแรกๆที่โอ้โหมันมันมันคลั่งเลยเขาเรียกว่าอะไรนะคลั่งรักอืม แบบพอรู้สึกว่าหัวใจมันฟูเห็นเห็นกันอยู่ด้วยกันแล้วหัวใจโอ้ยมันฟูเหลือเกินแต่สุดท้ายแล้วบางทีอ่ะคนคนนี้นะ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละเบื่อแหละ หันไปสนใจเรื่องอื่นแหละ ตรงนี้อาจจะสลับกันได้นะคะไม่เขาก็คุณนะเออมันเป็น vice versa นะคะสลับกันได้เนาะ ทำอะไรทำอะไรแป๊บๆไปเบื่อแล้วอ่ะมากสุดอันน่าจะหนึ่งเดือนอะ พอหลังจากหนึ่งเดือนไปแล้วไม่สนใจแล้ว เออพอไม่สนใจแล้วอยู่ๆกลับมาสนใจเรื่องเดิมใหม่ก็เป็นได้เหมือนกันนะคะอันนี้คือชาวธาตุดินคนโสดค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่คำแนะนำเหมือนเดิมค่ะว่าเป็นยังไงกวางขอเก็บไพ่อันเก่าก่อนนะอืม ขอคำแนะนำให้กับชาวธาตุดินคนโสดหน่อยนะคะเป็นอย่างไรค่ะเรามาเปิดดู คำแนะนำ อืมถ้าทางจะเจ็บมาเยอะเนาะ ธาตุดิน ธาตุดินเนี่ย มันเป็น มันเป็น suggestion ของคนที่ เอ่อ ยังลืมอดีตไม่ได้ยังปล่อยวางไม่ได้อืมไพ่มันมาบอกอย่างนั้น มันเหมือนมันมาย้ำเตือนเนาะมันแนะนำว่าจริงๆแล้วอ่ะข้างหน้ามันบางทีมันมีสิ่งอะไรใหม่ๆมีโอกาสใหม่ๆเออมีคนใหม่ๆอาจจะรอเราอยู่ข้างหน้าก็ได้ในในหนทางนั้นในเส้นทางนั้นแต่ตอนนี้เราไม่ได้โฟกัสตรงนี้เลยเราไปโฟกัสกับ สิ่งที่มันมืดมนที่มัน dark dark ที่แบบโอ้โหเราจะต้องแบบ ร้องไห้ตลอดเวลา จริงๆแล้วเนี่ยคือโอกาสเนาะชาวธาตุดิน กวางอยากให้มองออกไปข้างหน้ามองไปไกลๆตัวเราอย่ามองใกล้ๆตัวอย่างชาวธาตุดินเมื่อกี้มันมี Page of Cups มาบอก บางทีชาวธาตุดินชอบมองอะไรที่ใกล้ตัวเกินไป เนาะมองแบบแค่ผิวเผินไม่ได้มองอะไรที่ลึกซึ้งไม่คิดจะศึกษาอะไรมองแล้วผ่านไปบางทีมันไม่ได้บางทีเราอาจจะพลาดโอกาสนั้นไปก็ได้นะคะ เออแบบมองปุ๊บเอ้ยโอกาสนี้มันหลุดลอยไปแล้วนะอันนี้มันมาบอกถึงโอกาสค่ะมันมาบอกถึงโอกาสหรือคนใหม่ๆความสัมพันธ์ใหม่ๆก็ได้ เนอะ โอกาสอะไรทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นงานการเรียนความรัก มันคือโอกาสอะอืม ประมาณนี้เนอะ ว่าจะต้องได้เริ่มต้นใหม่ หรือมันไพ่มันบอกว่าควรเริ่มต้นใหม่ได้แล้ว อ่ะ มาดูใบอื่นต่อนะคะ มา มาดูใบอื่นต่อ ไพ่อันใบนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน หกถ้วย หกถ้วยเนี่ย มันเป็นอะไรที่มันเก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าๆ หรือการที่มารียูเนียนกัน แต่อันเนี้ยในความรู้สึกกวางนะ ที่อยู่ตรงเนี้ย กวางไม่อยาก ไม่ ไม่รู้สึกถึงการรียูเนียนของการแบบ เอ่อ คนเก่ากลับมาเนาะ จริงๆไม่อยากให้โฟกัสกันการที่คนเก่าจะกลับมาเลย แต่อยากให้โฟกัสในความสัมพันธ์ใหม่ที่กำลังมา แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่ ผูกพันได้เร็ว อย่างเช่น ใบนี้นะ มันเป็นความเชื่อเนอะ มันเป็นความเชื่อ บางคนเนี่ยเชื่อว่าการกลับชาติมาเกิด หรืออะไรประมาณเนี้ย ว่าคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบพรหมลิขิต แต่กวางไม่ชอบใช้คำว่าพรหมลิขิตเนอะ ถ้าใครดูช่องกวางบ่อยๆก็จะรู้ กวางชอบใช้กรรมลิขิตมากกว่า กรรมลิขิตให้มาเจอกัน พอมา มาเจอกันได้ไง เขาอาจจะเป็นคนในอดีตชาติก็ได้ เออ แล้วก็เลยมาเจอกันชาตินี้ พอมาเจอชาตินี้สังเกตยังไงล่ะ สังเกตยังไง รู้สึกว่าคนคนนี้ ปกติเราเป็นคนนิสัยที่ อืม ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยพูดจากับใคร รู้สึกเก็บตัว แต่พอเจอคนนี้เนี่ย โอ้โห เราอยากคุยอะ รู้สึกว่ามันมีอะไรต้องตาต้องใจ มันมีอะไรสักอย่างที่ฉันรู้สึกว่า น่าจะคุยกันรู้เรื่อง น่าจะแมทช์กัน เนอะ เออ อะไรประมาณนี้ เนี่ยไพ่มันก็มาย้ำเตือนอีกนะ อืม ก็ให้ดูเลยอ่ะ สามใบคู่กัน มันมาย้ำเตือนทุกอย่างอะ ว่ามันมีสิ่งดีๆรออยู่ ดูสีของไพ่สิ สีของไพ่มันเขียว มันแบบ มัน มันเต็มไปด้วยความแบบอิ่มเอิบอะ เออ มันมีอะไรดีๆแน่นอน มันเป็น โพสิทีฟ แน่นอน แต่ว่าสิ่งนี้สิ สิ่งนี้มันเข้ามา สิบดาบ ความเจ็บปวดอะ ที่คุณมีอะ let it go ค่ะ let it go จริงๆ คำแนะนำของไพ่คือ let it go เข้าใจ ไม่ใช่ว่าไม่ ไม่ ไม่เข้าใจ เข้าใจว่าคุณนั้นเจ็บปวด หรือคุณรู้สึกเข็ดกับความรักเก่าๆ แต่ว่า ปล่อยมันซะ อันเนี้ยมันเจ็บจริงนะ สิบดาบเนี่ยมันเจ็บนะ แต่มัน มันไม่ถึงขนาดแบบตายอ่ะ มันไม่ใช่เดทอ่ะ มันแค่ปางตายอ่ะ แผลมันสามารถเย็บได้เนาะ สามารถรักษาได้ มันแค่ปางตาย ดังนั้น recover ตัวเองก่อนค่ะ เออ แล้วก็จะเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีขึ้นมาอีก ไพ่ยังคงบอกให้มองอนาคตเลย มองไปอนาคตข้างหน้า ลูกโลกนี่คืออนาคต อ่ะ และอีกอย่างหนึ่ง อีกกรณีหนึ่งนะคะ คนใหม่ที่คุณเจออ่ะ อาจจะเป็นคนที่มาจากออนไลน์ก็ได้นะ เออ มาจากออนไลน์ก็ได้เหมือนกันนะ หรืออาจจะเป็นคนต่างต่างถิ่นก็ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกันเนอะ อาจจะเป็นต่างชาติต่างถิ่น แล้วก็หรือการทำงาน พอทำงานแล้วมาเจอกันเป็นไปได้เหมือนกัน อ่ะ อันนี้จบไปแล้วนะคะ ของคนโสดชาวธาตุดินค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อที่ เอ่อ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือคนคุยนะคะ สถานภาพเป็นยังไง สถานภาพก็คือ เอ่อ อาจจะคุยกันมาแล้วเกินกว่าสามเดือนขึ้นไปแล้วยังไม่ได้ตกลงว่าเป็นอะไรกันนะคะ เอ่อ น่าจะ กวางติดคำว่าเออมาเกินไปแล้ว <laughs> อาจจะ คุยกันมาเป็นปีแล้วก็ได้ แล้วไม่มีสถานะก็ได้เหมือนกันเนาะ โอเค เรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นในเดือนนี้นะคะ เอ่อ ในเดือนนี้นะ ความรู้สึกมันจะเหมือนแบบขมุกขมัว เออ มันไม่สดใสซะเลยอ่ะ มัน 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 มันรู้สึกแบบกังวล อะไรประมาณเนี้ย เหมือนว่า เหมือนว่าคุณไปรับรู้อะไรหรือเปล่าที่ไม่สบายใจ อย่างเช่น รู้ว่าคุณเป็นมือที่สาม อืม หรือคุณไปรู้ว่าเขาคนนั้นคุยกับคนอื่นอยู่ด้วย ก็เป็นไปได้นะ ได้หลายเคสเหมือนกัน แต่ก็คือมันเป็นเคสแต่ละเคสที่ทิ่มแทงหัวใจมากๆ มันเจ็บปวดมาก อืม มันเจ็บปวดมากๆ ตอนนี้คุณในความรู้สึกของคุณ คุณไม่สดใสเลยอะ ขมุกขมัว รู้สึกแบบ เครียด เออ อะไรต่างๆนานา คุณอยากหาความมั่นคงจากเขา อืม เออ อยากหาความมั่นคงจากเขา แล้วเหมือนเขา เหมือนคนคนนี้ คุณรู้สึกว่าเป็นคนที่คุณแบบ รอมานานอะ คุณคิดว่า เฮ้ย คนนี้แหละ โชคชะตาส่งมา แต่เอ๊ะ ทำไมความสัมพันธ์มันไม่พัฒนาสักที เออ เนี่ยมันเป็นคนที่คุณรอนะ คุณรอมาเนิ่นนานแล้ว เออ รอนั่งรออยู่ท่าเรืออะไรประมาณเนี้ย รอมานานแล้ว แต่ความสัมพันธ์มันไม่พัฒนา เออ รอความสัมพันธ์อีกว่าจะพัฒนาไหม มันไม่พัฒนาอีก เนี่ย คนอยากจะมีความมั่นคง ก็มีไม่ได้ รู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่โชคชะตาส่งมาให้ ที่มาเปลี่ยนแปลงในชีวิตเราเลย เออ รู้สึกแบบนี้อีก แต่รู้สึกว่ามันมันไม่ได้ หรือในอีกกรณีหนึ่งนะคะ ที่ว่าคนเนี้ยที่คุณเจอเนี่ย เขาค่อนข้างเปย์นิดนึง เป็นคนที่กระเป๋าหนักสายเปย์ อืม แล้วคุณก็รู้สึกว่า เขาไปอยู่กับใคร แล้วถ้าเกิดคุณสมมติคุณเป็นมือที่สาม ไม่ใช่สมมติ ในกรณีที่คุณเป็นมือที่สาม เออ คนเนี้ยเขามีคนหลายคน ทำให้คุณต้องรอเขา รอเขากลับมา เออ กลับมาจุนเจือคุณ กลับมา support คุณ ทำนองนี้ มันเป็นสิ่งที่ คือความเฝ้ารอเนอะ อืม ความเฝ้ารอ มันเป็น มันเป็นการเฝ้ารอ แล้วกวางก็รู้สึกอีกอย่างว่าเหมือน เหมือนคนคนนั้นที่คุณดีลด้วยอ่ะ เขาเหมือนจะแบบ จะหันหลังใส่คุณแล้วอ่ะ อืม เลยทิ้งให้คุณแบบ เออ รอไปเหอะ อะไรประมาณเนี้ย น่ะ อันนั้นความรู้สึกกวางนะ ที่ ที่มีต่อไพ่ในตอนนี้นะคะ อืม โอเค อันนี้น่าหนักใจเหมือนกัน งั้นเดี๋ยวเรามา มาดูคำแนะนำดีกว่า ว่าไพ่จะให้คำแนะนำอะไรเอ่ย ขอคำแนะนำให้ชาวธาตุดินหน่อยค่ะ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือคนคุยค่ะ โอ้ได้มา ได้ไพ่เดียวกันเลย ไพ่ใบแรก ไพ่คำแนะนำอ่ะ กวางดูแล้วแบบ เออ ได้ Knight of Swords เหมือนกัน คุณกลัวการที่จะไม่มีครอบครัวเหมือนคนอื่น คุณกลัวจะไม่มี partner ที่ดี คุณกลัวที่จะไม่ได้มีครอบครัวอย่างที่คนอื่นเขามี แต่แบบไพ่มันบอกเลยไพ่มันไพ่มันแนะนำว่าจริงๆอะคือไม่จำเป็นต้องกลัวเลย ไม่ต้องกลัวเลย ยังไงอะคุณก็จะได้เจอ คุณได้เจอคนนั้นที่คุณรอแหละ คนนั้นน่ะที่คุณเดียวอยู่ตอนแรกอะที่ทำให้คุณมีปัญหา มันอาจจะไม่ใช่คนที่คุณรอจริงๆก็ได้ มันอาจจะไม่ใช่คนที่ฟ้าส่งมาจริงๆก็ได้ คนที่ฟ้าส่งมาจริงๆก็ได้ อาจจะเป็นคนที่อาจจะเป็นคนหน้าก็ได้ แต่คุณอาจจะต้องจบความสัมพันธ์ตรงนี้ไปก่อน แล้วไปเจอคนข้างหน้า ถ้าคุณไม่จบความสัมพันธ์นี้แล้วยังคาราคาซังอยู่ มันไม่สามารถไปข้างหน้าได้ไง เออ โชคชะตามันไม่พาไปข้างหน้า คุณก็อาจจะไม่ได้เจอคนที่แบบใช่ เหมือนแบบเราต้องเจอคนที่แบบใช่คือ the right place right person and the right time ในเวลาที่ใช่ ที่ที่ใช่ และคนที่ใช่ สามอย่างเนี้ยมันจำเป็นจะต้องมาด้วยกัน เนอะ อ่ะ ตอนเนี้ยไพ่อะแนะนำว่า คุณแบบตอนเนี้ยคุณส่องเขาค่อนข้างเยอะแหละ น่าจะติดตามเขาค่อนข้างเยอะ การส่องเขาทำให้คุณเครียดนะคะ เออทำให้คุณเครียด ดังนั้นคุณจะต้อง drop ลงมาหน่อย อืม จริงๆไม่ต้องมาส่องอะไรเยอะแยะมากมาย นะ อะไรมันจะเป็นไปก็คือให้มันเป็นไปดีกว่า แล้วคุณจริงๆแล้วอะในอนาคตข้างหน้าอันใกล้นี้อะมันแน่นอนมันมีอัศวินขี่ม้า อาจจะไม่ได้ม้าขาวนะตัวนี้ อาจจะเป็นม้าน้ำตาล <laughs> อาจจะมีอัศวินขี่ม้ามา มาหาคุณจริง อืม หรือไม่คนคนนั้นที่คุณรอที่คุณดีลอยู่ เขาอาจจะกลับมาก็ได้เนาะ อืม อันนี้ก็ ลองดูแล้วกัน ค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะ กับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ มาต่อค่ะ อืม คนมีคู่นะคะ อ่ะ เลื่อนไพ่ขึ้นมาก่อนเนาะ คนมีคู่ตอนนี้ดูอะไรมันก็ดีไปหมดเลย อืม เหมือนคุณสองคนรู้สึกว่าอยากจะหาอะไรทำหรือเปล่าคะ อยากจะลงทุนลงแรงอะไรสักสักอย่าง หรืออยากจะหา เอ่อ ธุรกิจกิจการอะไรร่วมกันหรือเปล่า อืม เนาะ มันมีไพ่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเหรียญเข้ามา เหมือนอยากจะลงทุนลงแรงอะไรทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วมันมาในประจวบเหมาะโดยที่แบบ เออ มัน มัน มันมาในเวลาที่ใช่ ในเวลาที่คุณพร้อมมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ถามเลยว่าตอนเนี้ย คนมีคู่อ่ะของชาวธาตุดินอ่ะ น่าอิจฉามาก เขาก็อยู่แบบสุขสันต์อ่ะ สิบถ้วย มีความรักให้กัน เออ มันมีความรักกันแล้วเนอะ สิบถ้วย แต่มันยังขาดสิบเหรียญน่ะ มันอาจยังขาดเงิน คุณก็เลยอาจจะแบบลองหาทางหาเวลา เออ มาลอง ลองลงทุนอะไรสักอย่างดู ทำไปด้วยกัน อืม อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ และไพ่ The World มาบอก ไพ่สองไม้มาบอก ว่าเนี่ย ธุรกิจถ้าที่คุณทำน่ะ ถ้าเกี่ยวกับต่างประเทศ import export นะคะ ดีค่ะ เกี่ยวกับการเดินทาง traveler หรืออะไรอย่างเงี้ย ดีค่ะ อืม ค่อนข้างดี The World เกี่ยวกับของอะไรก็ได้ที่มันเป็นของต่างชาติของ ของอะไรที่มันเกี่ยวกับ การที่ต้องใช้คำพูดก็ได้นะคะ ใช้คำพูดที่เป็นภาษาอื่น ก็ได้ อาจจะเปิดโรงเรียนสอนภาษาก็ได้เหมือนกันนะ เพราะมัน The World เนอะ อืม อะไรที่มัน worldwide หรือทำธุรกิจออนไลน์ก็ได้นะ เออ โอ้ยมันดีไปหมดเลย แล้วอะที่คุณทำ ตอนเนี้ยคือมันปังมาก คือกำลังจะมองอยู่อะ มองอนาคตอยู่เนอะ มันเหมือนจริงๆแล้วอะ สิ่งที่ จริงๆอะคุณมีงานมีอะไรทำอยู่แล้วแหละ แต่ตอนตรงเนี้ยที่คุณมองเหมือนคุณมองหาอาชีพเสริมหรือเปล่า เออ อาชีพเสริมที่จะสามารถเออ ทำไปด้วยกันได้ อืม กวางน่าอิจฉาเทียวดีมากเลยค่ะคนชีวิตคู่ชาวธาตุดินนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดคำแนะนำดีกว่าถึงดียังไงเราก็จะต้องเปิดคำแนะนำให้ชาวธาตุดินคนมีคู่ค่ะ โอเค เป็นยังไงเอ่ย คิดว่าส่วนใหญ่แล้วที่ชาวธาตุดิน คนที่มีคู่นะส่วนใหญ่แล้ว ค่อนข้างจะมั่นคงแล้วล่ะมั่นคงในระดับหนึ่งแล้วล่ะ เพราะว่าชาวธาตุดินเนี่ยมันคือเอ่อเกี่ยวกับเหรียญอยู่แล้ว ดังนั้นชาวธาตุดิน มันจะเกี่ยวกับความมั่งคั่งความมั่นคงอะไรประมาณนี้อยู่แล้วเนาะ อืมมาให้คำแนะนำให้ justice ขึ้นมา justice ขึ้นมาเนี่ย อันนี้มาบ่งบอกให้อยู่แล้วว่าคุณจะต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เนาะมันมีตาช่างขึ้นมาด้วย คือมันจะต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งช่างระหว่างสองอันอันนี้กับอันนี้หรืออาจจะเป็นงานประจำหรืออาจจะเป็นอันนี้ที่มาเริ่มต้นใหม่ก็เป็นได้ สองสิ่งสองอย่างเนี่ยเราต้องจะทำยังไงให้มัน balance กันหรือเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไปเลยแต่ Justice มาบอกว่าให้เลือกในสิ่งที่มันดีกับคุณที่สุด นะคะคือมันดีกับคุณที่สุดไม่ได้ดีกับคนอื่นเลยให้มันดีกับคุณที่สุดที่คุณคิดว่าคุณสามารถทำไปได้ในระยะยาวที่คุณสามารถเอ่อทำแล้วสามารถ make money ได้นะคะ อ่ะเรามาต่อกันเนอะว่าไพ่แนะนำอะไรอีกบ้าง ไพ่ยังคงแนะนำอยู่ว่า จริงๆแล้วอ่ะคุณ อย่าลืมอย่าละเลยนะ ใครที่เป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่ปกติอ่ะเป็นคนเลี้ยงลูกอยู่บ้านหรืออะไรเงี้ยพยายามอย่าละเลยหน้าที่นะคะ เอออย่าพยายามอย่าละเลยทำหน้าที่ให้ ให้ที่ให้สุดอ่ะ เออ ให้สุดอย่าให้ขาดตกบกพร่อง หน้าที่พ่อหน้าที่แม่หน้าที่ที่เป็นศรีภรรยาแล้วก็หน้าที่ของคุณผู้ชายนะคะอืม ตรงเนี้ยนอกจากหนึ่งเหรียญแล้วแล้วมันก็ขึ้นมาหนึ่งถ้วยด้วยจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นอะไรที่ใหม่ๆใหม่ๆก็ได้เนาะใหม่ๆอย่างเช่นแบบ คุณอาจจะทำไป เพื่อแบบว่าในอนาคตครอบครัว เพื่อการมีลูกในอนาคต อย่างนี้ก็ได้นะคะเออ ความการงานเนี้ย ในสิ่งที่คุณ จะทำเนี่ย มันไม่ห้ามเฉยห้ามเฉย เฉยเฉยไม่ได้ มันจะต้องมี reaction กับมันต้อง action กับมัน เนาะไพ่เจ็ดไม้บอกคุณก็ต้องพยายามที่จะทำต้องมีความบากบั่น ต้องมีความขยันเออถึงจะไป ตรงจุดที่คุณเซตไว้ได้ นะคะอ่ะ วันนี้คือจบแล้วของคนโสด แล้วก็จบแล้วของ ชาวธาตุดินนะคะ ความรักของชาวธาตุดิน ประจำวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนนะคะ วันนี้กวางก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ